สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวก็ได้มาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปบ้านกกอกมาหลายวันแล้วนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงนะครับ คิดถึงบ้านกกอกนะครับ ก๊อกก๊อกนิวไม่ได้ไปที่บ้านลุงพลนี่ตั้งแต่วันที่ลุงพล เข้ากรุงเทพนะครับ ไปเข้าเครื่องจับเท็จนู่นแหละครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นมานะครับ ก็แม่ยายที่บ้านนะครับ ก็เสียชีวิตนะครับ ก็ เพิ่งได้ทำการฌาปนกิจ ไปแล้วเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าพิธีทางบ้านก็ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะต้องทำการ ทำตามประเพณีแถวบ้านนะครับ ก็ที่บ้านนะครับ หลังจากที่เราฌาปนกิจเสร็จ นะครับ เราก็จะต้องมาทำการเก็บกระดูกนะครับ แล้วก็จะมี พิธีเขาเรียกว่าอะไรหงายพาข้าวนะครับ ซึ่งที่บ้านผมที่จังหวัดเลยเนี่ยก็ จะไม่มีพิธีแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่กาฬสินธุ์นะครับ บ้านแม่ยายผมอยู่กาฬสินธุ์บ้านแฟนผมก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ก็จะมีพิธีหงายพาข้าวนะครับ แล้วก็ทำการแจกข้าวอีกนะครับ ก็ คงแล้วเสร็จนี่ก็คงประมาณอีกสัก วันพฤหัสนะครับ น่าจะแล้วเสร็จ เพราะว่า ช่วงนี้นี่ก็ตอนเย็นนะครับ เย็นทุกวันก็จะมีการ สวด นิมนต์พระมาสวดที่บ้านอยู่นะครับ ก็เลยก๊อกก๊อกนิวก็เลยไม่มีคลิปที่จะลงเลยนะครับ วันนี้นะครับ ช่วงเช้ามาเนี่ยนะครับ นี่อยู่บน บ้านก๊อกก๊อกนิวนะครับ ก็จะมีดอกปองแสดก็เลยมานั่งคุยนะครับ ให้ FC ได้รับทราบนะครับว่าช่วงนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวไม่มีคลิปลงนะครับ ก็คิดถึงมากนะครับ คิดถึงบ้านกกอกนะครับ คิดถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับ คิดถึง ยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับ คิดถึงบรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ ก็ ดูไลฟ์สดจากช่องอื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเท่าไหร่นะครับ ก็ เห็นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ตอนนี้องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็สร้างขึ้นมานี่นะครับ สวยงามมากครับ ดูจากคลิปเนี่ยอยากไปเห็นด้วยตาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ไปหลายวันเนี่ยที่บ้านลุงพลเนี่ย ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ กลับไปรอบนี้นี่ก็ห่างมาเกือบ2 อาทิตย์นะครับ เกือบ2 อาทิตย์นะครับ ถ้าจะไปอีกทีนึงก็คงนู่นแหละครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนู่นเลยครับ ถ้าว่างจะได้ไปนะครับ ก็ การพัฒนาของที่นั่นก็จะพัฒนาเร็ว เพราะว่าลุงพลจะทำงานเร็วมากนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ช่วงนี้นะครับ ก็มีข่าวที่ บ้านกกอกนะครับ ข่าวเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนก็ดราม่าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็มี FC บางท่านนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าก๊อกก๊อกหายไปไหนก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับบอกว่าก๊อกก๊อกนิวนะครับ หายไปไหนทำไมไม่ให้เข้า ทำไมไม่ให้กำลังใจลุงพลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมไม่ทำคลิป ให้กำลังใจลุงพลนะครับอันนี้ก๊อกก๊อกนิวก็ขอ แจ้งข่าวตรงนี้นะครับ ว่าก๊อกก๊อกนิวมีธุระที่บ้านนะครับ ที่จะต้องทำนะครับ ส่วนการให้กำลังใจนะครับก๊อกก๊อกนิวก็ ยังให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไม่ได้ ไปให้กำลังใจด้วยตัวเองนะครับ ก็ยังส่งกำลังใจให้ตลอดนะครับ ข่าวที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ติดตามข่าวในช่วงนี้ก็ติดตามข่าวอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ติดตามเลยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจไปให้ลุงพลและป้าแตนนะครับ สู้ๆนะครับ และช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ที่บ้านก๊อกก๊อกนิวก็อากาศเย็นมากครับ หนาวมากๆเลย ก็ฝากให้ FC ทุกท่านนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของโรค โควิดนะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระวังนะครับ และเมื่อคืนนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวก็อยากจะเล่าความฝันให้ฟังนะครับ ว่าคือก๊อกก๊อกนิวนะครับ ได้ฝันถึงป้าแตนนะครับ ได้ฝันถึงป้าแตน ฝันว่า ป้าแตนนะครับ เอาเงินมาให้ก๊อกก๊อกนิว100 บาทนะครับ แต่ว่าใน100 บาทนะก็จะมีแต่แบงค์20 บาทนะครับ ทั้งหมด5แบงค์นะครับ ก็ ก๊อกก๊อกนิวก็ ถือว่าเป็นการฝัน ที่ดีนะครับ เพราะว่าก๊อกก๊อกนิวเองก็จริง ๆ แล้วในความเป็นส่วนตัวเนี่ยก๊อกก๊อกนิวก็ไม่ค่อยได้เข้าไปคุยกับป้าแตนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปคุยกับลุงพลเท่าไหร่นะครับ การที่ไปทำคลิปที่นั่นก๊อกก๊อกนิวก็ จะไม่ค่อยเข้าไปหาลุงพลกับป้าแตนเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นยุ่งๆกันอยู่นะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็จะถ่ายแค่บริเวณรอบๆนะครับ ข้างนอกเท่านั้นนะครับ จะไม่ ค่อยเข้าไปใกล้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ฝันเห็นนะครับคราวนี้ก๊อกก๊อกนิวก็ เลยเอามาตีเป็นตัวเด็ดนะครับ ก็ได้สั่งซื้อ <laughs> ลอตเตอรี่จากลุงมนสายเฮงนะครับ ที่ขายอยู่ ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ก็ได้สั่งไว้แล้วนะครับ ก็ ถ้าใคร สนใจอยากจะเสี่ยงโชคกับก๊อกก๊อกนิวก็เอาไปตีเอานะครับ คือก๊อกก๊อกนิวฝันเห็นป้าแตนว่าป้าแตนเอาเงินให้100 บาทนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบงค์20ทั้งหมดเลยทั้งหมด5ใบนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้โชคโชคกันทุกคนนะครับก๊อกก๊อกนิวก็อยากรับโชคหลังปีใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ รอติดตามชมคลิปของก๊อกก๊อกนิวที่บ้านลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมมาตลอดครับ